มีคำอยู่คำหนึ่งที่เรามักได้ยินจนคุ้นหูว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ทุกอย่างสำเร็จจากใจ ถ้าใจดี ใจผ่องใส การทำ การพูดก็จะดีไปด้วย คำนี้แสดงให้เห็นว่า การกระทำและคำพูดของเรานั้น รับคำสั่งมาจากใจอีกที แต่มีใครทราบบ้างไหมว่า แล้วอะไรที่เป็นเจ้านายคอยควบคุมใจ สิ่งที่เป็นนายของใจนั่นคือนิสัย นิสัยหรือความคุ้นชิน คือสิ่งที่คอยชักจูงใจเรา ให้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่อยๆ คิดแล้วก็พูดอย่างนั้น ทำอย่างนี้บ่อยๆ หากเราคิด พูด ทำ อะไรซ้ำๆเป็นประจำ สิ่งนั้นจะยิ่งประทับแน่นในใจมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งนานมาก ผลก็ยิ่งมาก และจะหยั่งรากลงลึกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการตอกย้ำความตั้งใจของเรานั่นเอง นิสัยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อชีวิตของคนเรามาก หากนิสัยที่เกิดขึ้นกับเราเป็นนิสัยที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าหากเป็นนิสัยที่ไม่ดี ก็อาจจะมีผลตรงกันข้าม ส่งผลเสียหายต่อตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นก่อนนิสัยเหล่านี้จะติดแน่นเกินไป เราควรรีบแก้ไขให้นิสัยของเราดีขึ้น ด้วยการดูแลใจของเราให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี หาเวลาสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ เพื่อให้ใจใสๆเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวัน แล้วสำรวจตัวเองว่า มีนิสัยอะไรที่ไม่ดีบ้าง ที่เราอยากจะแก้ไข อาจจะเริ่มทีละข้อสองข้อ เพื่อตอกย้ำความคุ้นเคย ให้ภาพที่ดีเกิดขึ้นในใจของเรา สุดท้ายตัวเราก็เป็นอย่างที่เราต้องการ นี่คือการสร้างนิสัยที่ดี เพื่อเป็นนายควบคุมใจตามหลักพุทธวิธี